五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 东风吹马耳 ลมตะวันออกพัดหูม้า 东风吹马耳 ลมตะวันออกพัดหูม้า 比喻把别人的话当作耳边风 อุปมาว่า คำพูดของผู้อื่นเป็นเพียงลมในหูของคุณ 比喻把别人的话当作耳边风 อุปมาว่า คำพูดของผู้อื่นเป็นเพียงลมในหูของคุณ คำพูดของบุคคลอื่นก็เปรียบเหมือนแค่ลมปาก ถ้าคนฟังไม่เก็บเอามาใส่ใจ ก็จะไม่มีทุกข์และสะเทือนใจผู้ฟัง คำพูดเป็นแค่ลมที่ออกจากปากเท่านั้น การกระทำต่างหากที่พิสูจน์คุณค่าของความเป็นมนุษย์ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ